5 ราศีเด่นมากในเรื่องการเงิน การงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้รับผลดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีเด่นมากในเรื่องการเงิน การงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดวงชะตาชาวราศีมังกรในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ยังเหนื่อยอยู่ เพราะงานเยอะ ตารางงานแน่นมาก โชคดีที่มีความสำเร็จเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง สำเร็จทีละอย่าง อาจจะช้าไม่ทันใจ แต่ผลลัพธ์ดีแน่นอน ส่วนเรื่องโชคลาภ มีโอกาสได้ลาภก้อนเล็กๆ พอให้หอมปากหอมคอบ้าง แต่ควรระวังเรื่องการโดนเอาเปรียบจากคนใกล้ตัวในช่วงเดือนนี้ด้วย ราศีตุล ราหูมีการโยกย้ายราศีส่งผลทำให้อุปสรรคที่ทำให้ชีวิตของชาวราศีตุลติดขัด จะคลี่คลายหายไป แล้วความสำเร็จสมหวังจะค่อยๆปรากฏขึ้นในชีวิต ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีนถือว่าดวงเด่นดวงดี โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่าดีมาก ผลสำเร็จในเรื่องการงานปรากฏให้เห็นให้ชื่นใจอย่างต่อเนื่อง แต่อยากทำอะไรให้รีบทำ เพราะโอกาสดีมีจำกัด ในด้านการเงินมีโอกาสได้ลาภจากการทำงานเป็นหลัก อาจจะมีงานเสริมงานพิเศษเข้ามา หากวางแผนเก็บเงินดีๆ ก็มีโอกาสมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดวงชะตาดีมีความสำเร็จมาเยือนแบบคอมโบเซต โดยเฉพาะสิ่งที่คุณรอคอยมานานจะสำเร็จสมหวังในไม่ช้า เดือนนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่ๆ ถ้าคิดอะไรในใจให้ลุยเต็มที่เลย เพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม บุญภาวาสนาส่ง สิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็ได้มาแบบเกินคาด ความก้าวหน้าสมหวัง ความสำเร็จจะมาให้คุณได้ชื่นใจแบบขบวนรถไฟเลยทีเดียว ส่วนเรื่องการเงิน ดวงมีเกณฑ์มีรายได้เพิ่มมากขึ้น หากใครทำธุรกิจส่วนตัว จะมีโอกาสยิ้มรับทรัพย์ ส่วนคนทำงานประจำให้ลองหาอาชีพเสริม เพราะจะมีโอกาสรับทรัพย์จนนับไม่ทัน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ